เก็บก็ได้ขยดก็กโลยี่สิบห้าเต็มอืมอรุณดูขึ้นม,มาเลยเหรออืมขึ้นมาเลยมันขึ้นมาอมันเนี่ยอูอ้เยอะหลายตัวเลยจัดดูอเอาคลิปก่อนๆๆๆๆๆอู้ตัวใหญ่เดี๋ยวคลิปไปลงยูทู e ก่อนปลาธรรมชาตินะคะ ปลาดุกค่ะปลาดุกเลี้ยงค่ะธรรมชาติอ๋อธรรมชาติเหรออู้อยู่นั่นนู่นอรุณเลี้ยงให้อาหารมันต้องตามวัดตามไรนู่นที่ปลาธรรมชาติค่ะมันโผล่หัวขึ้นมาเต็มเลยนั่นอู้ดูนั่นเป็นสิบเลยขึ้นไม้แล้วขึ้นไม้ก็ขึ้นไมกดะนี่ยตักง่ายเลยเนาะ พูดถึงเอานั่นตักทุบนี้เอาอันนี้มารอมอันน่ะมันเห็นอู้ดูตัวนั้นตัวใหญ่มากเลยดูร่องผักก็รีวิวไปดูร่องผักธรรมชาติไมาา่ธรรมชาติร่องผักเดี๋ยวดๆเอาปลาก่อนลอลไรกำลังขึ้นอู้้ดูดว่ามันอยู่่รองผั้ดูปลาอู้ออดูปลาดูดี มันไม่กล้าเข้ามาวะเราจะมาคนเรนจะของมได้เราอายเกรงใจโอ้ยๆนนั่นๆขึ้นมาบนบกเลย หน่อยเนะเาะกลางวันงานก็นย้นมือ,อคืนจะมาเป้าขโมยปลเอขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วงานล้นหลามไม่ได้งานแล้ววันนี้มีงานพ่อปลาเหรอถ่ายไปลง Youtube เนี่ย่เขาไม่ม<า>มรู้หรอกว่าอยู่สวนไหน